สวัสดีค่ะฟาง Lady Fang นะคะ คลิปนี้ฟางมารีวิวแชมพูแล้วก็ครีมนวดที่ฟางใช้เป็นประจำอยู่ในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยแชมพูแล้วก็ครีมนวดของ Regro ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยฟางจะต้องแบบขอเกริ่นก่อนเลยนะคะ ว่าก่อนหน้านี้ฟางมีปัญหาเกี่ยวกับเนี่ยหัวเนี่ยมันเป็นรังแคแบบเป็นรังแคเยอะมากๆเลย เพราะว่า คือเราทำพวกเคมีอะไรแบบนี้กับหัวเราเนี่ยมาเยอะมากๆเลยตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นกัดผมย้อมผมหรือว่า ยืดผมอะไรเงี้ยเนาะก็คือทำมาแบบเยอะมากๆ ทีนี้มันก็เป็นรังแคมันมีอาการระคายเคืองหนังศีรษะอะไรอย่างงี้นะคือไม่สามารถที่จะไปใช้แชมพูหรือว่าครีมนวดอะไรมั่วๆได้เลย เพราะว่ามันจะทำให้เป็นรังแคมากกว่าเดิม แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงหนักมากร่วงแบบร่วงเยอะมากๆร่วงเหมือนคนป่วยเลยอะร่วงเป็นกำๆเลยนะคะ ทีนี้ก็ได้ลองเปลี่ยนไปใช้พวกแชมพูกำจัดรังแคก็แล้วแชมพูเด็กก็แล้ว แต่ว่าความรู้สึกก็คือพอเราใช้ไปเหมือนกับมันตอบโจทย์เราไม่หมดอ่ะมันทำให้ผมเราแห้ง รู้สึกว่าผมมันแห้งเยอะมากเลย เพราะว่าผมเราเองอ่ะเราก็ยังต้องการทำความร้อนในทุกๆวันอย่างน้อยๆก็คือจะต้องหนีบผมใช่ไหมก็ต้องใช้ความร้อนจากเครื่องหนีบอยู่ ทีนี้พอเราไปใช้พวกแชมพูเด็กแชมพูกำจัดรังแคอะไรเงี้ยมันเหมือนกับแบบว่ามันไม่ได้บำรุงผมอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ ก็คือสิ่งที่เราอยากได้เราอยากได้แบบช่วยเรื่องรังแคด้วยช่วยเรื่องลดผมขาดร่วงด้วย แล้วก็จะต้องช่วยบำรุงผมเราได้ด้วย อันนี้ดูโลภมากใช่ไหมดูเหมือนแบบว่ามันจะมีหรอผลิตภัณฑ์แบบนั้นอะซึ่งมันมีแล้วเราก็ได้มารู้จักแล้วก็ได้ลองใช้แล้วนะคะ นั่นก็คือ Regro นั่นเองค่ะ แล้วเรามาทำความรู้จักตัวแชมพูกันก่อนนะคะ ตัวแชมพูตัวนี้คือ Regro Hair Protective Shampoo for Lady ตัวนี้ก็คือตามชื่อเลยว่าเป็นแชมพูสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผมขาดร่วงผมบางนะคะ มันเป็นแชมพูป้องกันผมร่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็มันมีสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนมากๆ อ่อนโยนเป็นพิเศษสำหรับผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานะคะ ช่วยทำความสะอาดเส้นผมอย่างอ่อนโยน ไม่ระคายเคือง ผ่านการทดสอบจากสถาบันผิวหนังประเทศเยอรมนีด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้เส้นผมแล้วก็รากผมเนี่ยแข็งแรง ลดการขาดหลุดร่วง มีมอยเจอไรเซอร์จากธรรมชาติที่จะช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานะคะ แล้วก็ยังมีไบโอตินอีกด้วย ที่จะช่วยบำรุงผมให้นุ่มสลวยสุขภาพดีดูแบบเงางามอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นครีมนวดผมนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ Regro Hair Protective Conditioner นะคะ ตัวนี้เป็นครีมนวดสำหรับผู้ที่มีผมบาง ผมร่วงโดยเฉพาะเลย มีสาร Regro P ลิขสิทธิ์เฉพาะ Regro ที่จะช่วยบำรุงรากผมแล้วก็เส้นผมเนี่ยให้แข็งแรง ลดการขาดร่วง ช่วยปรับสภาพเส้นผมให้เรียบลื่นเงางาม ใครที่แบบว่าผมมันง่ายเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สามารถใช้ได้เพราะ low silicone ล้างออกง่ายมาก ไม่ทิ้งความมัน ไม่ทิ้งคราบ ไม่ก่อให้เกิดรังแค อ่อนโยนกับหนังศีรษะ แล้วก็ผ่านการทดสอบทางการแพทย์โดยผู้เชี่ยวชาญแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ใครที่มีปัญหาผมบาง ผมร่วงหนังศีรษะบอบบาง แพ้ง่ายก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ หลังจากที่ฟางได้ใช้มานะคะ สังเกตเห็นชัดๆเลยก็คือหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมอะสะอาดมากสะอาดมากจริงๆนะ ทุกวันนี้คือแทบจะไม่มีรังแคเลยก็ว่าได้ แทบไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเอาจริงๆ เกือบ 100% อะไม่มีเลย แล้วก็จากที่เคยเป็นแบบเหมือนคล้ายๆสิวอักเสบบนหนังศีรษะจะเป็นมาเรื่อยๆ เป็นบ่อยมากๆเลยเนี่ย ก็แห้งแล้วก็หายไปแล้วก็ไม่ขึ้นใหม่ด้วยนะ ไม่ขึ้นใหม่มาให้กวนใจอีกเลย มันจะเป็นแบบคล้ายๆ เป็นตุ่มแดงๆอักเสบบนศีรษะของเราอะ่ะ เหมือนกับเราแพ้อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่พอมาใช้ตัวนี้คือหายขาดเลย ส่วนเรื่องผมขาดร่วงนะคะ จะสังเกตได้ชัดเลย สังเกตเห็นชัดๆเลย ก็คือตอนที่เราหวีผมแล้วก็ตอนที่เราสระผมเนาะ จากที่มันร่วงเยอะมากเป็นร้อยๆเส้นอะทุกวันนี้มันร่วงแบบสามารถนับเส้นได้เลย ก็คือน้อยลงมากจริง ๆนะคะ และผมงอกใหม่ก็คือขึ้นมาเยอะมาก ซึ่งอันนี้ฟางทาน ซิงค์ควบคู่ไปด้วยนะคะ ควบคู่กับการใช้แชมพูและครีมนวดตัวนี้ไปด้วย ฟางก็คิดว่าไอ้ซิงค์ที่ฟางทานน่าจะมีส่วนช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ และอีกอย่างก็คือมันไม่ใช่แค่จะช่วยแค่เรื่องผมร่วงเรื่องรังแคอย่างเดียวนะ แต่มันเหมือนแบบ เราได้บำรุงผมแบบจัดเต็มเต็มที่ไปด้วยเลยอันนี้คือชอบมากๆคือมันสามารถตอบโจทย์ทั้งหมดของเราได้เลย ถ้าหากใครมีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะ หนังศีรษะแพ้ง่ายใช้อะไรก็ยุ่งยากไปซะหมดเนาะหรือว่าใครที่แบบใช้พวกแชมพูครีมนวดแล้วชอบเป็นสิวที่หลังที่หน้าอกตรงกรอบหน้าอะไรเงี้ยก็อยากให้เปลี่ยนมาลองใช้ครีมนวดผมแล้วก็แชมพูของ Regro ดูนะคะ เดี๋ยวฟางจะแปะพิกัดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ส่วนใครที่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วหรือว่าเคยใช้ หรือได้มาสั่งไปดูคลิปนี้แล้วก็ไปสั่งแล้วก็ได้ใช้แล้วใช้แล้วเป็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกต่อพูดคุยกันได้นะคะ ในคอมเมนต์ได้เลยตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนอยากเห็นความแบบอยากเห็นผลของคนอื่นด้วยว่าคนอื่นเขาใช้แล้วรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าดีขึ้นเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มาบอกต่อกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่แบบหาแชมพูหาครีมนวดสำหรับปัญหาผมบางผมร่วงอะไรอย่างนี้เนาะเรื่องเป็นรังแคอะไรเงี้ยแพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็จะได้เข้ามาดูด้วยเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าจะใช้ดีหรือว่าไม่ใช้ดี แต่สำหรับฟางตัวนี้คือชอบมากๆ แล้วก็ใช้อยู่ใช้ตลอดไปด้วยละค่ะสำหรับคลิปนี้ฟางขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวฟางมีอะไรดีๆนะคะ อยากจะมาบอกต่อเดี๋ยวมาบอกต่อกันอีกในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย